สวัสดีครับผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ พระผงเลื่อนยศนะครับหลวงปู่ศิลานะครับ ก็จะมีทั้ง เก๊แล้วก็แท้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงให้ดูนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวหากล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าอ่ะ เดี๋ยวมาดู นี่เลยนะครับเป็นพระ ปีหกสี่นะครับนี่ พระผงนั่งเมฆนะครับเลื่อนยศนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ ครับ อ่าเดี๋ยวเรามา ลงกล้องกันเลยนะครับขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ อืมนี่ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง รุ่นนี้ก็กำลังมาแรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาส่องกันนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวลงกล้องให้ดูเลยนะครับ นี่ พระผงเลื่อนยศนั่งเมฆนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู นี่ข้างล่างขอปรับไฟแป๊บหนึ่ง กล้องใหญ่ไม่ได้เอามา นี่นะครับข้างล่างจะเขียนว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับนี่ ดูก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆก็จะสวยคมนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับด้านข้าง นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่อันนี้คือด้านข้างนะครับ เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัส นี่เห็นไหมครับ นี่อันนี้คือด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังด้านข้างก็จะเป็นยันนะครับ นี่ นะครับยันก็จะคมชัดนะครับนี่ มีขี้ปิ้นเห็นไหมครับมีขี้ปิ้นตรงขอบ นี่เห็นไหมครับนี่ขอบจะมีนี่เห็นไหม นะครับ นะครับอันนี้ก็คือเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้เลยนะครับ นี่ ขอบข้างสวยเนียนนะครับนี่เห็นไหม ตัวหนังสือนะครับสวยคมชัดนะครับนี่ นะครับนี่ อันนี้คือเหรียญแท้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมีเหรียญเก๊มาให้ดูนะครับ นั่งเมฆเหรียญเก๊นะครับอ่ะ นะอ่ะนี่ อันนี้คือเหรียญเก๊นะครับอ่ะดูแค่กล่องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่อง ครับ นี่ นะครับ อันดับแรกนะครับที่ดูเหรียญเก๊เก๊แท้นะครับเนี่ย เดี๋ยวนะเอากลับหัวเลยมา นี่ดูกล่องนะครับ อันนี้ เห็นเห็นอันนี้ไหมครับ อันนี้เป็น กล่องแท้เหรียญแท้นะครับกล่องเหรียญเก๊จะเป็นแบบนี้เห็นไหม เส้นตรงนี้จะตรงยาวถึงกันเลยเห็นไหม เนี่ยนะครับ เนี่ยอันดับแรกนะสังเกตกล่อง นะครับเอากล่องมาค่อยไปดูพระ นะครับนี่อันนี้ของแท้จะเป็นแบบนี้ นะครับจำไว้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดู องค์จริงนะครับนี่ นี่ นี่นะครับอันนี้คือของเก๊นะครับ โอ้โหขี้ปิ้นก็มีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่เห็นไหมครับนี่ขอบ ขี้ปิ้น เนื้อเกินนะครับเนื้อเกินนะนะครับนี่ ดูยันนะครับอ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู นี่ นี่เห็นไหมครับ ดูขนาดนะครับ นี่ ขนาดองค์ขวามือจะหนากว่าเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ผมเปรียบเทียบให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ ยันไม่คมนะครับเนี่ย ยัน ยันจะเล็กนะครับแล้วก็ไม่ไม่ชัดเจนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ผมส่องให้ดูนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเก๊นะครับ เหรียญหลวงปู่ศิลานะครับราคาหลักร้อยไม่มีนะครับถ้าไปเจอนะครับถ้าไปเจอเหรียญละร้อยเก้าเก้า สองเก้าเก้า ตีไว้เลยนะครับเก๊แน่นอนนะครับองค์ละร้อยร้อยห้าสิบร้อยเก้าเก้านะครับนี่ นี่องค์แท้ เห็นไหมครับ องค์แท้จะคมชัดนะครับยันจะคมชัดเห็นไหมเห็นไหม นี่อันนี้คือองค์แท้นะครับ ส่วนของเก๊นะครับของเก๊จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับจำไว้นะนี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับดูข้างหน้า เดี๋ยวนี้เก๊เกลื่อนเลยนะครับใครเช่าก็ระวังกันด้วยนะครับเก๊เกลื่อนเลย นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูก้อนเมฆปึ๊บนี่ อันนี้ก้อนเมฆไม่ติดนะครับเนี่ย เห็นไหม เห็นกันไหมนี่นะครับ ก้อนเมฆ นะครับ ดูหน้าหลวงปู่นี่ อันนี้ผิวไม่เนียนนะครับผิวตะกุตะกะนะครับ ผิวไม่เนียนผิวตะกุตะกะนะครับตัวหนังสือ นี่เห็นไหม ตัวหนังสือไม่คมชัดนะครับนี่ก้อนเมฆนะครับ ขนาดบางนะครับบางมาก นะครับถ้าใคร ได้จับเหรียญจริงนะครับเหรียญจริงจะหนามากนะครับหนาจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับ นี่ นะครับนี่ปึ๊บนี่อ่ะ เสียวล่วง นี่เห็นไหมครับเอาสังเกตเอา นะครับอ่านี่เห็นไหม นี่องค์นี้จะก้มนะครับองค์นี้จะเงยนะครับหน้าจะแหงนขึ้นนะครับ นี่สังเกตง่ายๆนะครับตัวหนังสือ นะครับ องค์แท้ตัวหนังสือจะคมก้อนเมฆจะคมนะครับและผิว ผิวก็จะเนียนนะครับเนียนละเอียดนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือก็จะเป็นนี่นะครับตะกุตะกะนะครับ แต่ใกล้เคียงนะครับแต่ว่า ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าไม่ไม่เหมือนมากไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับนี่ก็ยังห่างไกลอยู่นะครับ ก็ยอมใจนะครับคนปลอมพระเก๊ทำพระเก๊นะครับ ไม่รู้ทำมาได้ไงนะครับนี่ เห็นไหมขนาดก็ไม่เท่ากันเห็นไหมครับนี่ นะครับนี่ นะครับถ้าใครไปเจอแบบนี้นะครับเจอแบบนี้เก๊เลยนะครับระวังกันไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ ดูแค่กล่องนะครับแค่กล่องก็ รู้แล้วนะครับว่าแท้หรือเก๊ นะครับ ช่วงนี้เก๊เกลื่อนนะครับเก๊ระบาดเลยนะครับแค่กล่องนี้ก็รู้แล้วนะครับสังเกตไว้นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ของแท้นะอันนี้ของเก๊เห็นไหมกล่อง ลายกล่องเห็นไหมครับถ้าติดกันแบบนี้เก๊เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะส่องเหรียญเก๊ดู นี่ นี่นะครับนี่ <laughs> นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ขนาดนะครับถ้า ถ้ารุ่นนี้เก๊นะครับขนาดนะครับ ขนาดจะบางนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแท้เหรียญแท้จะหนานะครับ แล้วก็หนังสือหนังสือจะคมนะครับ เนื้อพระก็จะ เรียบนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ นี่ถ้าเจออย่างนี้วางเลยนะครับอันนี้เก๊แน่นอนนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมมีมาให้ชมอีกนะครับ ผมมีเหรียญแท้เหรียญเดียวนะ ที่เหลือก็จะเป็นเหรียญเก๊นะครับเอามาให้ดูไว้เป็น อุทาหรณ์แล้วกันนะครับ นะครับ ผมก็ยอมใจนะครับ คนปล่อยพระ พระแท้ก็ไม่หามาปล่อย หาปล่อยพระเก๊นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น อายุวัฒนมงคลนะครับ เป็นหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับ รุ่นพันพันล้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเหรียญเก๊กันนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้คือ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวนะ ขอปรับไฟแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ จริงๆผมไม่มีเหรียญ เหรียญแท้มาให้ดูนะ แต่ผมจะให้ดูเหรียญเก๊ไปก่อน <laughs> นะครับ เผื่อว่าใครเห็นที่ไหนก็จำเอานะครับ เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ โอ้โห มันไม่สว่างเลย เนี่ยนะ นี่ นี่ โอ้โห ทำมาเหมือนซะด้วยนะครับ นี่ ดูตรงปากนะครับ เนี่ย เห็นไหม ปากก็จะบิดๆนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลง อ่า ไม่ใช่เหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้ก็จะเป็นแบบนี้ เอ้ย เหรียญเก๊นะครับ อันนี้คือเหรียญเก๊นะ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่โค้ดไม่ชัดเจน เห็นไหม ถ้าใครจับเหรียญบ่อยๆนะครับ จะรู้เลยว่าแท้หรือเก๊นะครับ นี่ ตัวหนังสือไม่คมนะครับ เนี่ย เห็นไหม ตอกเลขโค้ดอย่างดีเลยนั่นน่ะ เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวส่องตรงห่วง นี่ ห่วงเชื่อม ถ้าห่วงเชื่อมเขาจะเชื่อมเป็นวงเดือนนะครับ เป็นเหมือนวงเดือนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะ เหรียญแท้จะเป็นวงเดือน อันนี้ไม่ใช่นะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้เอากล้องมา นี่ กล้องทำไมไม่ อันนี้วะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ นี่เห็นไหมครับ ยันก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม จริงๆเหรียญแท้เขาจะมีเส้นขนแมวนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ นี่ เดี๋ยวดูคร่าวๆไปก่อนนะครับนี่ ดูขอบตัดนะครับขอบตัด นี่ขอบตัดจะเป็นแบบนี้นะถ้าใครมีนะครับแบบนี้นะ <laughs> ใครมีนะเก๊แน่นอน <laughs> นะครับใครมีเก๊นะแบบนี้นะ นี่ผมเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับนี่ขอบ อันนี้คือของเก๊นะครับ อันนี้เป็นพันพันล้านนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้นะครับ พญา ภารีนะครับนะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดู จึ๊บนี่ นี่รุ่นนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนนะครับคล้ายๆนะครับแต่ไม่แท้นะครับเนี่ย ถ้าใครเจอนะครับองค์ละร้อยหรือว่าองค์ละร้อยเก้าเก้าถ้าแบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่ นะ มาดูตรงยัน นี่ถ้าแบบนี้นี่เห็นไหมอันนี้เก๊เลยนะครับนี่แบบนี้เก๊นะครับนี่ไม่แท้ นี่ ครับ นี่ อันนี้ทำมาใกล้เคียงนะครับแต่ไม่ใช่นะครับถ้ายันถ้ายันเหรียญแท้จะไม่ใช่แบบนี้นะครับยันเหรียญแท้จะคมจะสวยกว่านี้นะครับ นี่สังเกตแค่ตรงยันเนี่ยนะครับนี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ก็ทำใจนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับของถูกไม่ใช่ว่าจะแท้เสมอ นะครับ ของถูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเก๊นะครับ นี่เห็นไหมยันเห็นไหม ขอบ ไม่ได้เลยนะครับ ทำมาเหมือนซะด้วย นะครับ ไอ้คนปลอมพระนี่ก็เก่งนะ ไม่ว่ารุ่นไหนก็ปลอมได้หมดทุกรุ่นนะครับสุดยอดมาก และปลอมมาก็ไม่รับซื้อคืนนะ <laughs> นะครับปลอมแล้วรับซื้อคืนด้วยนะ <laughs> นี่เห็นไหมครับยันตรงนี้ นี่เห็นไหมยันก็ไม่คมนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ นะครับ โอ้แต่อันนี้ใกล้ใกล้เคียงมากนะครับใกล้เคียงแต่ว่าไม่ใช่นะ ขอบข้าง นี่ขอบจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้เอากล้องใหญ่ออกมา ถ้าผมเอากล้องใหญ่ออกมามันจะเห็นชัดกว่านี้นะ นี่ขอบเห็นไหมครับ นะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ผมยินดีด้วยนะครับ <laughs> คุณได้เหรียญเก๊ไปครอบครอง <laughs> นี่นะครับ นี่ แบบนี้นะ ดูไว้นะครับนี่ นะครับ อันนี้ยันไม่ใช่นะครับ ยันจะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ห่วงห่วงจะไม่ได้เชื่อมแบบนี้ครับ อันนี้นะครับห่วงไม่ได้เชื่อมแบบนี้นะครับห่วงจะเป็นวงเดือนนะครับ เป็นวงเดือนเป็นวงเดือนนะครับที่เขาเชื่อมนะ ถามว่าเก๊ยังไงนะครับเก๊ดูเอานะครับเนี่ยเก๊ยังไงเนี่ยเห็นไหม เส้นขนแมวก็ไม่มีนะครับนี่ ดูปากหลวงปู่ นะครับนี่ นี่ห่วงเชื่อมก็ไม่ใช่นะครับ นี่เห็นไหมห่วงห่วงเชื่อมมันจะเป็นวงเดือนนะ อันนี้คือเก๊ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ เฮ้ย ยันยัน นี่ยัน นี่ยันก็ไม่ใช่นะครับนี่เก๊แน่นอนนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เอามา เอามาให้ชมเป็นคติเตือนใจนะครับสำหรับใครที่ชอบของถูกนะครับ ก็ระวังไว้นะครับ นะครับเช่าพระแพงแต่แท้ก็ยินดีด้วยนะครับแต่เช่าเช่าพระถูกได้เยอะ แต่ปลอมก็ไม่มีประโยชน์นะครับ นะครับนี่อันนี้คือเก๊หมดเลยนะครับแท้เหรียญเดียว นะครับก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ